เขาบอกว่าคุณลุงอยู่หลังบ้านอ่ะไปดูสักหน่อยแล้วคุณลุงทำอะไรนะฮะ
เพราะว่าอิฐบล็อกมันจะโปร่งไง มันจะโปร่งไงเวลาเราเราใส่ปุ๊บยึดยึดดินนะครับ
ตอนนี้เขากำลัง
ใส่ปุ๊บยึดที่อิฐบล็อกเวลาเราเจาะ มันไม่เหมือนอิฐแดงมันความแน่นมันจะไม่มี
กำลังก่ออิฐ
ถ้าอย่างนี้คือต้องเจาะให้มันทะลุไปด้านหลัง
เขากำลังเหมือนจดรายการอะไรสักอย่างเลย
มีทางอีกวิธีหนึ่งก็คือ
เหมือนเขาจะจดรายการไปซื้อของหรือเปล่า
ยึดดินใส่โครงจั่ว
มันจะได้เก็บเยอะๆนะผมว่า
ใช่เพราะว่า built-in
ช่างพงก็กำลังก่อบล็อกนะครับ
เรื่องเจาะผนัง
เร็วมากเนาะ
อันนี้ก็ได้ตัวเขาตีโค้งไว้
แม่
ตีโค้งไว้แล้วก็ยึดยึดเสาไว้
แม่ทั้งสั้นก็ได้
ตีโค้งยึดเสาไว้แล้วก็ใส่ built-in เลย
เฮ็ดฉากรับนี่เลยก็ได้ของโถเป็นกองใส่
เอาอะไรเลยผมมันถ้าปากไป
เอาแล้วนะคะอะไร
ที่แบบใดเดินมาตีโค้ง
อะไรนะ อะไรนะ อินอินนะได้ยินอินอิน
อิน built-in นะคะก็พี่เหน่งกับพี่เมย์ก็ถือตลับเมตรมาด้วย
อ่างซิงเรา
มันสามารถตีโค้งยึดกับไอ้
โอ้ช่างพงนี่ก็
ภายในแล้วพี่น้อง
ช่างพงก็ทำทำช่างมานานแล้วยัง
เพิ่งทำค่ะ
จริงเหรอไม่กี่ปีบ่
ไม่กี่ปีเพิ่งไปไอ้อะไรนะวัดภูหลวงนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ทำไมเขาดูคล่องเขาเป็นงานมากเลยเนาะ
จ้างได้นะคะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยดูดูดูทุกคนดูนะ
ติดต่อนะคะ
ดูดูฝีมือเขาเร็วมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะฮะ
ตารางเมตรเท่าไหร่ครับ
เสือล่า
จะจ้างไปทำกำแพงบ้าน
เหรอ
ครับผม
ที่ว่า
ค่าจะเอาค่าจ้างหรือเอาค่าอย่าง
อืม
สร้างสร้าง
สร้าง
ตอนนี้จะไปอะไรเนี่ย
กาญจนบุรีเลยนะ
อันนี้ครัวพี่เนี่ยตรงนี้เป็นอ่างซิง
เขาจะไปไกล
อ๋อที่อ่างสิง
อันนี้อ่างซิงครับตรงนี้เป็นครัวเตาแก๊ส
มาเมื่อ
ทางนู้นเขาก็กำลังทำอะไรกันไม่รู้นะฮะ
จัดการ
เขาเรียกว่ากำลังวางตำแหน่ง layout เนาะนะว่าจะเอาอะไรวางไว้ตรงไหนนะครับผม
เตาอยู่ทิศตะวันตก
กาญจนบุรีมั้ง
เตาที่ตะวันตก
โน่นโน่นเขาคุยเรื่องอะไรกัน
ทิศใต้
อืมนู่นนะครับ
ประมาณนั้นครับ
คุยเรื่องอะไรครับ
เมื่อคืนตีสามอ่ะพี่นายได้มาบ้านเมย์ปะ
เมื่อคืนตีสามไล่คุบอ่าอาหลง
แล้วอาลงไปไหน
อาหลงหลุดตอนตีสามพอดีว่าแม่เขาอ่าเข้าห้องน้ำ
อืม
อ่าปกติน้องหมาเวลาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน เปิดประตู
อืม
เราเปิดแล้วก็เราปิดเนาะมันจะไม่ออก
ามันก็ไม่ออก
เออต่อให้เปิดเอาไว้แล้ว เรียกมันมันก็ไม่ออกนะกลางคืนอ่ะ
อืมอืม
มันไม่เคยออก
อืม
แสดงว่ามีการวางแผนไว้นานแล้ว
อืม
ว่าสักวันมันจะหนีเที่ยวตอนดึก
อืม
อ่า แม่เปิดประตูปุ๊บมันอยู่ไกลมากเลย มันพุ่งมาแต่ไกลเลยปุ๊บออกไปปิดประตูไม่ทัน
แม่มันเลยใช่ไหม
แม่เลย
เปิดประตูออกด้านหลังบ้านทางครัวใช่ไหมทางครัว
ใช่อาหลงนอนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เออเอออยู่หน้าฝั่งหน้าบ้านเออนึกออกนึกออก
ใช่ ส่วนแม่แม่หลงก็เปิดประตูที่จะไปห้องน้ำ
อืม
เออมันพุ่งมาแต่ไกลเลยพวดออกปิดประตูไม่ทัน
อืม
ก็เลยต้องออกมาวิ่งไล่จับไอ้หลงตอนตีสาม
โอ้
แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ยหมาเห่าสนั่นหวั่นไหว
ผมได้ยินอยู่ผมสะดุ้งตื่น แต่ผมไม่กล้าออกมา
สวนยางนนวิ่งกันเจ้าละวันเลย
แม่
อ๋อ
ตื่นพี่เสือ
เออ
แม่ก็สะกิด
เออ
พี่เน่งพี่เน่ง
เออ
เสียงอะไรอ่ะ
อืม
เสียงอะไรสักอย่าง
อืม
พี่เน่งก็เออ
มามามา
อืม
หมาเมย์ก็สักพักมัน
เพราะว่า
มันก็ก็ก็กันหลายกันกันหลายก้าวแล้วเกิน
เออเออเออ
พี่เน่งเสียงอะไรอ่ะรอบหนึ่งพี่เน่งก็หมา
เออ
คือได้ยินเสียงมันเบาไง
อ่า
แต่รู้ว่ามีการเคลื่อนที่อยู่หลังบ้าน
อ่า
แล้วก็แต่หมาเนี่ยวิ่งเยอะหลังบ้าน
อืม
แล้วก็มีการเคลื่อนที่เราก็เลยรู้สึกว่าเออเสียงเบาๆน่าจะเป็นหมา
ครับ
เหมือนหมามันกอดจะละจนอะไร
เออ
มันเห่า
อย่างนั้นเลยเป๊ะเลย คือไม่ใช่แค่ไอ้หลงตัวเดียวที่วิ่ง
ไม่ได้เราก็ต้อง
อืม
ไอ้หลงมันวิ่งไม่พอมันไปชวนเพื่อนๆทั้งหมดไปวิ่งเล่นกับกูหน่อยตอนดึก
อ๋อ
อะไรประมาณนี้แหละ มันก็เลยมามาทุกตัว
ก็เลย
อยู่ในบริเวณ
เสียงดังหมดเลยทีนี้
ออกมาวิ่งกับไอ้หลงหมดเลย
อืม
โอ้ยนอนแล้วเมื่อคืนประมาณ
ก็เลยโอ้ตายแล้วพี่น้อง
หาที่
โอ้ยดำเอ้ย
วิ่งจับอารมณ์สุดท้ายผมท้อแท้
อืม
นะฮะท้อแท้
ครับ
มันมันวิ่งเข้าไปในบ้านฝั่งตรงข้าม
อ่าอ่าอ่า
เราก็เข้าไปไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นยามวิการ
เออ อ่า
ผมก็ไม่เข้าไปแล้ว ผมก็เลยปล่อยก็เลยบ่นในใจว่าถ้าวาสนามียังอยากจะเป็นพ่อลูกกันอยู่
อืม
ให้กลับมาแล้วกัน ผมจะเปิดประตูรอ ผมก็นั่งรอ
นั่งรอเลยทีนี้
สักพักลิ้นห้อยกลับมาหิวน้ำ เหนื่อย
โอ้ยรู้ไหมไอ้หลงทำไมถึงเป็นอย่างนี้รู้ไหม
เพราะ
เพราะก็ไม่ได้ปล่อยมันสักที มันก็เรือเรือมันก็ไปสิ
ไอ้ลงเนี่ยคือจะอธิบายทำไมผมถึงไม่ปล่อย เพราะว่าเราเราเลี้ยงเราเลี้ยงแบบนี้ตั้งแต่ที่แรกมันจะไม่รู้จักการเอาตัวรอด แล้วก็ถ้าปล่อยมันจะเกิดอุบัติเหตุกับ
แล้วมันก็อยากจะเล่นของมันแล้วทีนี้มันก็สนุกแล้วมัน
คิดในย่าหนิงมันก็ถูกในส่วนของย่าหนิง แต่ถ้าคิดในแง่ของผมนะ ถ้าเกิดปล่อยมันแล้วมันโดนรถชนมันตายอ่ะ
อืม
แล้วเราก็จะมานั่งเสียใจทีหลัง
ครับ
นั่นแหละนะมันมันมีสองมุมนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราอยู่ที่ไม่มีถนนใหญ่อะเราปล่อยมันได้อยู่
ครับ
เออแต่นี่มันอยู่ติดถนนใหญ่เราเป็นห่วงถ้าเกิดรถชนมาแล้ว ถ้าเกิดรถชนแล้วชนหมาตายเราก็ยังเสียใจในระดับหนึ่งแต่ถ้าชนแล้วรถเกิดอุบัติเหตุรถล้มแล้วคนตายทีนี้งานมันจะเข้าอ่ะ
อืมอืม
นั่นแหละ ผมก็เลยคิดหลายอย่าง ผมก็เลยไม่กล้าที่จะปล่อย
ครับ
เพราะมันไม่รู้จักรถ มันไม่รู้จักหลบรถเออแล้วมันเคยครั้งหนึ่งแล้วก็เลยไม่กล้าอีก นั่นแหละคือสาเหตุที่ไม่ปล่อยก็อยากปล่อยมันอยู่
ครับ
เออแต่ต้องรอ
แต่เราก็บางทีเราก็ต้องปล่อยมันบ้างวันละครั้งเนาะ
ต้องต้องปล่อยมันในสวนยางหรือปล่อยในไหนก็ได้
แต่ก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดเนาะนะฮะ
พาไปทุ่งนาแล้วปล่อยมัน
เอออาจจะอย่างนั้นนะฮะ
ต้องแบบนั้น
ครับ
ถ้าปล่อยข้างถนนมันมันไม่รอดหรอกดูแล้ว
สักวัน
ครับผม
นายโพก็ขับรถไปจอดตรงนั้นแล้วพาไปเล่นที่ทุ่งนา
แล้วก็วิ่งตามขึ้นเขา เอออ่ะโอเค
อ่ะเดี๋ยวไปดูช่างพงต่อนะฮะโอ้ฝีมือช่างพงนี่สุดยอดจริงๆนะฮะ
ช่างพงช่างทำงานต่อช่างพงช่างชัยทำงานต่อนะคะ ตอนนี้ก่อก่ออิฐอ้อม อ้อมครัวแล้ว
โอ้ยไปหลังเนี่ยขึ้น
เสร็จแล้วก็ฉาบฉาบแล้วก็อะไรอีกล่ะ
ปานมือซื้อบนลงฟ้อง
จะเตรียมของเข้า
เบิ่นเบิ่นคำคำนั่นเหรอเบิ่นเฮ็ดผ้ากันเฮ็ด
การทำงาน
อากับหลานเบิ่นเฮ็ด อ๋อนู่นดิเออนู่นเป็นคนคือเป็นก้อนเออ
เพิ่นคัดเพิ่นปัน
ลูกเป็นคนปัน
โอ้แดดแรง
ไว้คืน
ภาพไม่ค่อยชัดนะฮะแสงมันแยงตาแสงมันแยงจอนะฮะ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะฮะ ที่หน้าบ้านคุณลุงนะครับผมนะอากาศก็ร้อนนะครับ โอ้โหแดดเปรี้ยงเลยนะหลังจากที่เมื่อเช้านะ อุณหภูมิเมื่อเช้านั้นรู้สึกจะ สิบสี่ องศานะอากาศหนาวมากนะฮะ นะณขณะเดียวกันนะตอนนี้นะก็แปรเปลี่ยนเป็นอากาศร้อนมากนะฮะแดดแรงมากนะครับผม โอ้นี่นะครับ ยังมีลมพัดเอื่อยๆอยู่บ้างครับผมนะก็มองเห็นความสวยงามจาก ดอกไม้นะที่หน้าบ้านคุณลุงเนาะนะครับ นี่นะครับผมนี่คุณลุงคุณป้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนี้อีกนะฮะ ก็ยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะผมนะฮะ ไปทางไหนก็เจอแต่คุณลุงคุณป้านะผมนะครับ เดินไปเดินมาก็เจออีกแล้วนะผมยิ้มแฉ่งอยู่มองนี่อีกแล้วนะฮะ <coughs> ก็มาที่ปูปาริจิตต่อนะครับผมนี่นะฮะ